มีไหมนั่นมือได้ก็ถือ
เขาเจ้าเฮ็ดพวกกะเหรี่ยงมันปลูกข้าวนำภูเขามันไถเอางัวไถแล้วมันก็เฮ็ดเอาเป็นเฮ็ดเป็นซุ้มเป็นเสียบลงเสียบลงเสียบลงก็หยอดคือเฮาเฮ็ดนี่แหล้วเนาะ พวกเขาเจ้าผายข้าวนำภูนำผานั่นนะปลูกไว้นำตีนเขา
คนแถวนี้คือคนตื่นแต่ว่า
สูตรนี้สูตรโบราณหรือสูตรทันสมัยเนาะ สูตรนี้สูตรโบราณหรือสูตรทันสมัยวะ ทันสมัยบ่
โบราณก็สูตรก้มอยู่ตัว
โอ้ สูตรโบราณนี่บ่ผ่าน
เห็นบ่เมียลุงเลิศอยู่หั่นมื้อวานก็ได้ ใส่ถุงหมกขอบแคบ
เด้อพี่น้องเป็นการหยอดข้าวเด้อพี่น้องข้าวมันบ่ออกข้าวออกก็เฮิ่นก็เฮ็นก็ได้มาสามข้าว คันแดดร้อนหนีแต่หึงน่ะเด้นี่เนาะ 11 โมงครึ่งน่ะเนาะ มื้อนี้ได้เวียกดีอยู่มื้อนี้
บ้านนี้ก็สิได้ตัดอยู่บ่บ้าน เกิดมาก็ตัดใบบ้าน
ถ้าแม่นปลูกหญ้าบ่ได้ลำดีมได้ปานนี้เด้อเนาะ ปลูกหญ้าบ่ได้ลำดีมได้ปานนี้เด้อว่า
โอ้ย
ปานไว้แล้วแต่สิเกิดบ่เกิดฝนตกใส่มามันฮกเองเด้หญ้าว่า
พอเราเกี่ยวหม่องน่ะออกก่อนบ่บูเด้ หม่องว่าสิปลูกหญ้านี่